กินอาหารเผ็ดงั้นเหรอ ฮาริโบรสเผ็ด คนแพ้ได้กินของเผ็ดปากกระเป๋ากระยิ่งฉุบ
คนแพ้ได้กินของเผ็ดปากกระเป๋ากระยิ่งฉุบ ได้ของอร่อยแล้ว ไม่เผ็ดเลยอ่ะ
กินแล้วนะ ขอบใจ ก๋วยเตี๋ยวคลุกไฟ
ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเลย
ไม่เผ็ดอ่ะญาติ จู่ๆมันก็เผ็ดอ่ะ กิมจิไฟร้อน ทั้งเผ็ดทั้งเค็ม
เหนียวหนึบ
ขนม คนชนะได้เริ่มก่อนปากกระเป๋ากระยิ่งฉุบ
คนชนะได้เริ่มก่อนปากกระเป๋ากระยิ่งฉุบ
ฉันเริ่มก่อน เยลลี่รสเผ็ด ทำไมหน้าเป็นแบบนี้
รสชาติแปลกๆอ่ะ
เดทนัทเหรอ เตรียมพร้อม ไอศครีม 1 2 3 ยะ
ฉันอยู่ได้แล้วกอส
พริกไทย ในคำเดียว รสพริกไทย
แวมไพร์ไก่ challenge เผ็ดเกินไป คำเดียวเลย โอ้ยเผ็ด แต่ก็อร่อยเหมือนกัน เผ็ดแซ่บ
오.
ทั้งเผ็ดทั้งเค็ม ชีโต๊ด รสแดง น่าสงสัยจังที่รัก เผ็ดเปรี้ยว อันสุดท้าย มันฝรั่งกรอบรสข้าวโพด ทั้งเผ็ดและเค็ม อร่อยอยู่นะ ไอศครีม
바이바이.